แน่นมาก แล้วก็อันนี้ก็สวยมาก ทุกคนรู้สึกว่าเป็นนาบี อยากให้ทุกคนได้กลิ่นจากหน้าจอจริงๆนะ คือมันหอมมากอะคือผู้หญิงเขาจะเท้ากันเล็กๆ เรียวๆนึกออกปะไฟไม่เลยไฟคนที่เท้าบาน เฮ้ยไฟใส่ได้แล้วนิ่มมาก เป็นหนึ่งในความฝันนะ คืออยากแบบเป็นยูทูบเบอร์แห่งการกินบ้างอะคือเป็นคนชอบกินมากนะ enjoy eating มากๆให้น้ำหนักขึ้นมา 9 โลทุกคนรู้ปะ อยากทำ ASMR เลยอะคือมันกรอบมาก อยากให้ทุกคนได้เห็นค่ะ โอ้โห
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอฝ้ายอีกครั้งนะคะ ห่างหายกันไปนานมากเลยนะคะ ประมาณเดือนกว่าได้นะคะ ที่ฝ้ายหายไปจากการทำคลิปนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ สถานการณ์เนี่ยมันไม่ค่อยเป็นใจในการสร้างแรงบันดาลใจในการทำคลิปของฝ้ายเลยค่ะ คือเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ใช่ค่อนข้างสิ คือมันหดหู่อ่ะ มันหดหู่มากๆอ่ะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีแรงบันดาลใจในการจะทำอะไรเลย ไม่อยากจะแบบหยิบมาพูด ไม่อยากจะอัดคลิปอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเรารู้สึกว่าแบบมันเศร้าบ้านเมืองมันเศร้ามาก ยอมรับนะคะว่าไม่มี motivation เลยจริงๆนะคะ ก็ขอโทษทุกคนนะคะที่ติดตามช่องฝ้ายอยู่แล้วก็แบบเอ้ยพี่ฝ้ายหายไปเลยไม่อัดคลิปเลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยทำคลิปน้ำหอมมาใช่ไหมคะ แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าอยากที่จะช่วยเหลือเพื่อนๆนะคะ ที่แบบเฮ้ยขายของช่วงนี้ขายไม่ดี คือส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายเองก็แบบเป็นแม่ค้าใช่ปะฝ้ายก็ขายไม่ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเราอ่ะอยากจะช่วย ต่อให้เราช่วยเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงเราเองก็ไม่ได้มีแบบเยอะแยะมากมายที่จะช่วยทุกคนได้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบขอมาใช้ความสามารถนะคือการรีวิวสินค้าให้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ส่งเข้ามาเนี่ยอยากที่จะให้ฝ้ายรีวิวนะคะ ก็วันนี้นะคะดีใจมากๆนะคะ มีผู้สนับสนุนนะคะถึงทั้งหมด 6 ท่านนะคะ ที่ส่งของมาให้ฝ้ายรีวิววันนี้นะคะ คือแบบเฮ้ยคนอื่นเขาทำกัน100-200 ชิ้นอะไรเงี้ยเรา 6 ชิ้นก็ดีใจมากๆแล้วนะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่ส่งมา บางคนส่งมาแบบไม่ได้คิดเงินฝ้ายด้วยนะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวฝ้ายขอเริ่มจากชิ้นเล็กๆก่อนละกันนะคะ มันจะได้แบบหยิบจับง่ายๆอะไรอย่างนี้นะคะ มาดูกัน อันนี้จากร้าน Hairmade ค่ะ Hairmade Official นะคะ เอาจริงๆส่วนตัวฝ้ายอะเวลาฝ้ายช้อปปิ้งออนไลน์อะไรเงี้ย การได้มีคนไกด์อะว่าแบบร้านไหนน่าไปตำอะมันก็ทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะ แบบเขาบอกว่าร้านนี้ดีแล้วเราอยากได้ของประมาณนี้พอดีอะไรเงี้ย เฮ้ยเขามีป้ายแปะข้อความมาให้ฝ้ายด้วยอะ
ขอบคุณคุณฝ้ายมากๆนะคะที่ช่วยเหลือร้านค้าต่างๆ หวังว่าจะชอบของที่ส่งมาให้นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยร้าน Hairmade Official
ขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยเช่นกันนะ อุ๊ยอันแรก อุ๊ยน่ารักอะอันนี้ อุ๊ยตามกระแสมาก ไปดูผีเสื้อที่ห้องฉันไหม อุ๊ยอันนี้สวยมากทุกคน เป็นแบบกิ๊บติดผมที่เป็นผีเสื้อ ผีเสื้อห้อยๆอ่ะ ผีเสื้อห้อยๆของแจออนไหมอ่ะ อุ๊ยสวยมาก แล้วก็ชิ้นที่2นะคะ ก็เป็นน่าจะเป็นที่ติดผมเหมือนกัน
วันนี้สวยมากอะเปิดมาชิ้นแรกก็คือประทับใจ
อ๋อ อันนี้ถูกใจฝ้ายมาก คือฝ้ายอ่ะเป็นคนชอบเกล้าผมมาก หมายถึงว่าชอบแบบอย่างเงี้ย
ปึ๊บแล้วก็ม้วน แล้วก็เอาพวกเนี้ยติด
อุ้ยแน่นมากทุกคน คืออยู่เลย อยู่เลย สวยมาก คืออยู่เลยแน่นมาก รู้สึกว่าผมอ่ะมันจะไม่ร่วงเลยนะคะ เออดีนะ อันนี้ดีเลย ได้ใช้แบบ ทุกวันแน่นอนอ่ะ คือฝ้ายเวลาอยู่ออฟฟิศอ่ะ อยู่บ้านอะไรเงี้ย ทุกคนจะเห็นฝ้ายสภาพผมเป็นแบบนี้ตลอด ก็คือฝ้ายจะเก็บผม ขึ้นไปหมดเลยนะคะ อันนี้ชอบมากทุกคน แล้วก็เขาเป็นหอยมุกด้วยนะคะ ก็คือเป็นแบบเป็นมุกอะไรเงี้ย ก็คือไปข้างนอกก็ได้ ไม่ได้แบบเป็นแม่บ้านมากอะไรเงี้ย ไปช้อปปิ้งไปห้างนะคะ หลังจากสถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ แบบก็ออกไปใช้ข้างนอกได้เลยนะคะ cafe hopping ก็คือได้เลยนะคะ อันนี้ เฮ้ย อันนี้ไฟชอบมากเลยนะ น่ารักมากๆ 2ชิ้นถูกใจเลยนะคะ แล้วก็มาชิ้นที่3 อันนี้เป็น กิ๊บ น่าจะกิ๊บนะ ถ้าดูไม่ผิด อ๋อ ใช่ เป็นกิ๊บติดผมนะคะ อารมณ์แบบกิ๊บสีดำๆ
ก็น่ารักดีนะคะตัวนี้นะคะ ติดผมแบบเหมือนติดผมเป็นโบอะไรเงี้ย
แล้วก็ชิ้นสุดท้าย โอ้ยอันนี้ก็น่ารัก ช่วงนี้เขาฮิตกันเนาะ เป็นการแบบใส่ที่คาดผมแบบอันใหญ่ๆ ก็ลองใส่ อ๋อ ก็คือทุกคนเห็นไหมหลังจากที่สภาพผมฝ้ายเนี่ยดูแบบเป็นคนแบบหัวลีบหัวแบนหัวไม่มีแบบมิติอะไรเงี้ย พอใส่ที่คาดผมใส่เครื่องหัวขึ้นมา มันก็ดูเต็มขึ้นนะ หรือว่าฉันควรจะมาทางด้านที่คาดผมดีวะ <laughs> ก็ดีนะคะ น่ารักดีแล้วก็สบายหัวด้วยนะอันนี้ ดีมากเลยนะคะร้านนี้ฝ้ายชอบมากๆ แนะนำถ้าเกิดจะไปตามฝ้ายนะคะ 1ที่คาดผม อันเนี้ยดีงามมาก แล้วก็2พวกกิฟอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยแน่นมาก แล้วก็อันนี้ก็สวยมาก ทุกคนรู้สึกว่าเป็นนาบี โอ้ดีนะคะ คือส่วนตัวฝ้ายรู้สึกว่าการที่ซื้อของแบบอะไรพวกเนี้ย คือมีหลายร้านมากๆนะคะ ที่แบบอยู่ในโลกออนไลน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าร้านนี้เนี่ยฝ้ายไปดูมานะคะ คือเขาเนี่ยเป็นแบบพร้อมส่งแม่ค้าคัดมาแล้วว่าดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ของดีจริงๆอะ คือเราไม่ต้องแบบออกไปเดินเลือกเยอะแยะ แม่ค้าเลือกมาให้แล้วนะคะ แล้วก็สวยจริงๆ อันนี้ฝ้าย confirm เดี๋ยวฝ้ายก็จะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ ชื่อว่าร้าน Hairmade นะคะ ใน IG นะคะ ไปเลื่อนดูรูดดูได้เลยนะคะ ก็คือเลิศมากนะคะ มีแต่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็มากล่องที่2กันต่อนะคะ ก็เป็นกล่องเล็กๆเนาะ เริ่มจากกล่องเล็กๆนะคะ ก็หยิบง่ายดี อันนี้จากร้าน Keratica Thailand นะคะ
โอ้ มาดูกันว่าเป็นอะไรนะคะ
อันนี้เป็นเหมือนเป็นร้านที่เขาเน้นเรื่องการแบบทำสูตรเฉพาะเส้นผมที่แบบมีความเสียมากๆโดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวไฟมาแกะดูกัน ชื่อแบรนด์ keratica นะคะ เป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์เส้นผมของคนไทยนะคะ เป็นแบรนด์คนไทยเลยนะคะ อุ้ยเขาทำออกมาเนียบมากเลยนะ เหมือนแบบเราเห็นตามแบบร้านเครื่องสำอางญี่ปุ่นอะนี่ค่ะให้ดูผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เขาเขียนเอาไว้ว่าตัวนี้เป็น Intense Repair Mask นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่แบบ best seller ของเขาเลยนะ คุณพี่เจ้าของร้านเขาบอกไฟมานะคะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย หอมมาก คือฝ้ายเคยได้กินแบบนี้ตามพวกที่แบบเป็นผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นที่แบบแพงๆอ่ะ ที่แบบเป็นขวดแบบ คือเป็นพันอ่ะ เฮ้ย อันนี้หอมมาก เฮ้ย ขนลุก ขนลุกจริงๆอันเนี้ย อันนี้หอมมากทุกคน ดีมาก น้ำตาจะไหลจริงๆก็คือเหมือนแบบ คือเป็นกลิ่นที่ฝ้ายชอบมากๆเวลาฝ้ายใช้สปาผมอะไรเงี้ยฝ้ายรู้สึกว่าแบบกลิ่นแบบเนี้ยทำให้เรารู้สึกว่าการแบบได้หมักผมอ่ะมันทำให้เราอยู่ห้องน้ำได้นานขึ้น บางทีการหมักผมแล้วมันแบบมันมีความเหม็นเนอะปะเราก็จะไม่อยากอยู่ในห้องน้ำอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ย คือแบบกลิ่นแบบนี้ที่ฝ้ายเคยใช้อ่ะฝ้ายหมักผมแล้วฝ้ายแบบอยู่ได้นานมากคือเปิดพอดแคสต์ฟังไปเรื่อยๆคือแบบคือมันดีมาก ดีมากจริง อุ้ยนี่หอมมาก แต่ยังไม่ได้ลองใช้นะ เดี๋ยวว่าจะไปลองใช้นะคะ เราก็จะมาแปะรีวิวให้กันอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย แค่กลิ่นคือชนะเลิศเอาใจไฟไปเลยนะคะ ให้ 20 เต็ม 10 กลิ่นคือดีมากทุกคน เป็นของคนไทยด้วยนะคะ แล้วไฟรู้สึกว่าราคาเขาจะแบบหลักร้อยอ่ะ คือไม่แพงนะคะ น่าจะแบบร้อยหลักร้อยอะทุกคน ก็เหมือนได้ใช้กลิ่นแบบจากญี่ปุ่นแบบหลักพันอะดีงามมากนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะรีวิวคร่าวๆก่อนแล้วค่ะนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผมนะคะ เหมาะกับคนที่เน้นว่าผมเสียแบบทำสีมาเยอะ ดัดเยอะ ฟอกเยอะอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วผมเสียเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเหมือน hair mask ก็คือแบบหลังจากที่เราแชมพูเสร็จอย่างงี้นะคะ เราก็ใช้ตัวนี้เนี่ยหมักผมมาไว้นะคะ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นจากหน้าจอจริงๆนะ คือมันหอมมากอะมันมีความหวานอมเปรี้ยวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะหอมมาก ขอบคุณมากนะคะที่ส่งมาให้ชอบมากๆ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะมาอย่างที่3นะคะ ซึ่งอันนี้ชื่อว่า วันวิชูนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นรองเท้านะคะ
โอ้โห ว้าวหุย
ทุกคนนี่คือรองเท้าหนัง หนังแกะด้วย คือมันนิ่มมาก หนังแกะของแท้ โอ้ยสวยมาก อันนี้เป็นรองเท้าหนังแกะนะคะ ทุกคนสวยมากและเนื้อนิ่มมาก จากร้าน Wanwi's Shoe นะคะ นิ่มมาก นิ่มมากทุกคน ส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายเป็นคนที่หารองเท้าใช้เองยากมากๆ เพราะส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายเป็นคนที่เท้าใหญ่ และปลายเท้าอ่ะมันบาน คือผู้หญิงเขาจะเท้ากันเล็กๆ เรียวๆนึกออกปะฝ้ายไม่เลยฝ้ายเป็นคนที่เท้าบาน และแบบเท้าเบอร์ 40อ่ะทุกคน คือเวลาหาซื้อรองเท้าเนี่ยยากมากๆนะคะ เดี๋ยวจะมาลองกัน ว่าคู่นี้ฝ้ายใส่ได้หรือเปล่า เพราะว่าร้านเขาเนี่ยจะเด่นเรื่องของการที่เหมาะกับคนที่หน้าเท้ากว้างแบบฝ้ายด้วยนะคะ โชคดีมากเหมือนแบบรู้ใจส่งกันมาให้แบบเป็นตัวที่เหมาะกับคนหน้าเท้ากว้างเหมือนเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตนะคะ ลองใส่เลยนะคะ นี่คือเบอร์ 40 นะคะ เบอร์ 40 เฮ้ย ทุกคนฝ้ายใส่ได้ ฝ้ายใส่ได้ ปกติ 40 บางทีก็ใส่ไม่ได้นะ ก็ต้องแบบเป็น 41 อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ฝ้ายใส่ได้แล้วนิ่มมาก เฮ้ย ดีมากเลยอะทำไมมีแต่ของดีๆส่งมาให้อะ รู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะคะ เฮ้ย ชอบอะทุกคนนิ่มมาก นี่คือฝ้ายใส่แล้วนั่งแบบนั่งรีวิวต่อได้นะ คือแบบมันไม่หนัก มันไม่หนีบ มันไม่ทับเลยอะค่ะ ดีมากๆ ซึ่งปกติถ้าเกิดซื้อพวกนี้มันมีแบรนด์ที่ฝ้ายก็เคยแบบชอบแล้วก็ใช้อยู่นะคะ แต่ว่าข้อเสียคือเขาอะจะเป็นตรงเนี้ยมันจะแคบ คือทุกคนนึกออกปะ ตรงเนี้ยของเขาอะแบรนด์ที่ฝ้ายเคยใช้มันจะแคบแบบเนี้ย ดังนั้นพอช่วงหน้าเท้าของเราอะมันกว้างแบบเนี้ย มันก็จะหนีบ เขาทำให้ตรงนี้มันปวด แต่ว่ารองเท้าอันเนี้ย มันค่อนข้างกว้างนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เหมาะกับคนเจอปัญหาแบบผู้หญิงเท้าใหญ่นะคะ แล้วก็อยากใส่รองเท้าหนังแกะนิ่มๆนะคะ เป็นทรงแบบนี้นะคะ ก็จัดได้เลยนะคะ ร้านเขามีหลายสีด้วยนะคะ ก็ไปลองตามได้นะคะ ที่วันวีชูนะคะ แปะลิงก์ให้อีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็มาที่ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้เป็น VIP หมูกรุบนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันของกินเอาละ ถึงเวลาที่ฝ้ายรอคอย เย้ เป็นหนึ่งในความฝันนะ คืออยากแบบเป็นยูทูบเบอร์แห่งการกินบ้างอะคือเป็นคนชอบกินมากนะคะ enjoy eating มากๆ คือช่วงที่แบบตอนนี้เราไปไหนไม่ค่อยได้ใช่ไหมแล้วก็อยู่บ้านอะฝ้ายน้ำหนักขึ้นมา 9 โลทุกคนรู้ป่ะ คือ enjoy eating ขนาดไหน 9 โล ไม่หยุดค่ะ ต้องไปต่อนะคะ มีขนุนกรุบนะคะอุ้ยนี่น่ากินมาก อันนี้น่ากินมากทุกคน นี่ คือกลิ่นมันหอมฟุ้งออกมาแบบกลิ่นแบบเหมือนน้ำพริกอะด้วยตานะ ถ้าเกิดมองก็คือแบบเหมือนน้ำพริกกากหมูอะแต่ว่ามันไม่ได้มีความเป็นแบบเป็นน้ำพริกมากขนาดนั้นอะคือเน้นกากหมู เน้นแบบเนื้อหมูมากกว่านะคะ ซึ่งเขาเขียนว่าต่างจากน้ำพริกกากหมูอื่นๆยังไง มาดูกัน น้ำมันน้อยลงนะคะ มีการรีดน้ำมันออกนะคะ ไม่เลี่ยนกรุบกรอบทุกชิ้นทุกคำนะคะ แล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ แต่กินเลย แล้วก็จะกินเลย ได้เวลาแล้ว แม้ว่าจะพุ่งทะยานสู่ 10 โล เฮ้ยไม่ได้อะ เฮ้ยกลิ่นดีเลยทุกคน กลิ่นดีเลย แต่ว่าเมื่อกี้หยิบของไปเยอะต้องล้างมือก่อน เป็นแอลกอฮอล์ที่เป็น food grade นะคะ ก็สามารถจับอาหารได้ต่อนะคะ มา เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ โอ้ย ทุกคน อยากทำ ASMR เลยอะคือมันกรอบมาก อันเนี้ย กินกับข้าวสวยร้อนๆอะทุกคน มื้อนั้นอะพอละ มีแค่เนี้ยอยู่ได้นะคะ เป็นอาหารแห้งช่วงกักตัวที่ดีมากๆ มาต่อกันที่ขนุนกรุบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขนุนกรุบนะคะ ใส่ซองมาดูสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบพวกทุเรียนทอดอะไรอย่างงี้ป่ะ แต่ว่าเป็นขนุนนะคะ ซึ่งดูหน้าตาแล้วหน้าตาดีมาก หน้าตาดูดีมาก เดี๋ยวมาลองแกะกินกัน เขาบอกว่าเป็นขนุนที่แบบเนื้อแน่นสุกกำลังดี มาทอดและอบนะคะ เพื่อรีดน้ำมันออก คือมีความหวานอยู่แต่ว่าแบบไม่อ้วนอ่ะ อันนี้คือกินแทนพวกแบบ เลอะไรเงี้ยได้เลยไหมกินแทนพวกแบบขนมขบเคี้ยวที่แบบกินแล้วอ้วนได้เลยไหม โอ้ มันไม่มีกลิ่นขนุนเลยอ่ะ เขาบอกว่ามัน low calorie ด้วยนะคะ คือกินแบบแทนขนมแบบกินเล่นโดยไม่รู้สึกผิดได้เลย อุ้ย เหมาะกับเราเลยอย่างเงี้ย <laughs> เหมาะกับเราเลยคนน้ำหนักขึ้น9โล จริงๆอ่ะเอาเนื้อให้ดูมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนมันเหมือนแบบเหมือนมันฝรั่งทอดกรอบเลยอะแต่ว่ามันเป็นอบนะคะ นี่กินเพลินมากเลยเนี่ยกินเพลินเวลาดูซีรีส์ได้เลยนะคะอันนี้ ชื่อ IG นะคะ ชื่อร้านวิถีเด็กอ้วนนะคะ ก็ไปติดตามและสั่งได้เลยนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าเกิดคุณแบบเป็นสายแบบชอบของคาว อารมณ์แบบกินกับข้าว มีความเผ็ดๆนะคะ มีความแบบแซ่บๆนะคะ หมูกรุบ จัดไปเลยกรอบมาก กรอบมาก ไม่มีความแบบหือเลย อันนี้คือแบบ คือเขาส่งมาไปรษณีย์ไทย แล้วคือไฟแบบก็คือไม่ได้อัดคลิปเลยนะ ผ่านไปมา 2-3 วันแล้วค่อยมาอัดคลิปนะคะ ยังกรอบดีอยู่เลยนะคะ เพราะว่าไฟรอชิ้นอื่นๆมาด้วยไง ก็เลยแบบใช้เวลาแป๊บนึงอะไรเงี้ย แต่ว่ามันยังดีอยู่เลยทุกคนดีงามมากนะคะ มาต่อกันนะคะ ในชิ้นที่ 5 นะคะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคล้ายๆกับหมูที่แล้วนะคะ อันนี้เขาส่งแมสมาเลยนะคะ ก็เป็นหมูเส้นฝอยโคตรอร่อยนะคะ โอ้โห จากชื่อก็คือ confirm ว่าโคตรอร่อยนะคะ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะคะ อันนี้เป็นหมูเส้นฝอยนะคะ ก็อย่างที่เราเคยเห็นกันนะคะ เป็นหมูเส้นฝอยนะคะ แบบนี้นะคะ อุ้ยทุกคนนึกถึงข้าวเหนียวอ่ะ นึกถึงข้าวเหนียวร้อนๆนิ่มๆอ่ะ อุ้ยเนี้ย อันนี้ ล้างมืออีกทีแล้วกันเพื่อความสบายใจ มาค่ะ เดี๋ยวมาลองกินกันนะคะ ข้าวเหนียวอ่ะ มีใครมีข้าวเหนียวบ้าง <laughs> คือมันแบบมันหวาน มันเป็นสายหมูฝอยหวานๆที่กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยมาก แต่เป็นสายหวานนะ คือแบบเหมือนกินแบบหมูหวานอะไรเงี้ย อร่อยมาก เป็นเส้นฝอยที่ดีมาก ข้าวเหนียวต้องเข้าแล้วอะตอนเนี้ย จริง ดีมาก ตามชื่อที่เขาบอกเลยค่ะ ก็คือ หมูเส้นฝอยโคตรอร่อย บายยาย่านะคะ มีอย.ด้วยนะคะ มีเลขอย.ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดีมากทุกคน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่แบบอยู่บ้าน ถ้าเกิดไม่มีอะไรกินนะคะ แบบเป็นกระปุกใหญ่ๆนะคะ อยู่ได้นานเลยนะคะ อันนี้เป็นสายแบบสายหวาน อันนี้ให้เด็กกินได้นะคะ แบบกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือกินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย หมูกรุบเนี่ยดีงามทั้งคู่นะคะ หมูกรุบเป็นสายแบบมีความแบบแซ่บหน่อยนะคะ แบบเฮ้ยอร่อยแบบเผ็ดๆนะคะ อันนี้อร่อยแบบหวานๆนะคะ ดีงามทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็มาถึงสิ่งสุดท้ายนะคะ ที่ฝ้ายอยากให้ทุกคนเห็นว่าแม่ค้าร้านนี้เล่นใหญ่มากๆ ทุกคนดูค่ะ อ๋อ นี่คือ1กล่องนะคะ ยังไม่จบค่ะทุกคน โอ้ยอันนี้หนักมาก อันนี้อีก1กล่องนะคะคือแม่ค้าร้านนี้เล่นใหญ่จริงๆนะคะ สมชื่อร้านเลยนะคะ ชื่อว่าร้านกระปุกพุงโต ออมสินเงินล้านนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน อ๋อ เขาส่งมาแบบหลายกล่อง มันก็เลยใหญ่
อันนี้หนึ่งนะคะ อันนี้อีกหนึ่ง
แล้วก็มาอีกกล่องหนึ่งนะคะ เป็นร้านเดียวกันนะคะ โห ส่งมาให้ฝ้ายเยอะมาก ร้านกระปุกพุงโต ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เกรงใจอ่ะ
ยังไม่หมดนะคะทุกคน มีต่อค่ะ
คิดถูกแล้วที่แกะกล่องใหญ่เป็นกล่องสุดท้าย อยากให้ทุกคนได้เห็นค่ะ ฮึบ โอ้โห เดี๋ยว มาแกะต่อ เฮ้ย น่ารักอ่ะ นี่ ทุกคน น่ารักมาก ดูตัวดิเทียบกับฝ้ายอ่ะ นี่คือตัวฝ้ายเลยนะ อันนี้คือกระปุกหมูพุงโตนะคะ คือเก็บเงินได้กี่บาทวะเนี่ย นี่นะคะ เขาก็จะมีเป็นที่หยอดเงินนะคะ หยอดแบงค์หยอดเงินได้นะคะ ข้างในนะคะ แล้วก็ อุ๊ย อย่างนี้ก็คือเป็นแบบต้องทุบอย่างเดียวเนาะ หู ต้องทุบน้องอ่ะ เดี๋ยวมาดูลูกๆของเขาต่อ อันนี้น่าจะเป็นลูกๆนะคะ ที่กินหมูกรุบไปเมื่อกี้ เขาผ่านหมดแล้ว น่ารักมาก เฮ้ยอันนี้ตัวเล็ก นี่มันไซส์น่ารักอะไฟว่ามันอยู่ด้วยกันนะมันต้องน่ารักมากๆเลยอะเดี๋ยวมาดูชิ้นเล็กจิ๋วต่อนะคะ น่ารักมาก ที่มันน่ารักเพราะอะไรรู้ปะเพราะมันมีแบบแม่มันพ่อมันน่ะนี่คือลูกหมูอันนี้คือแม่หมูนะคะส่วนคุณพ่อนะคะก็คือจับตัวนี้ไปได้เลย นี่ค่ะให้ดูพ่อกับลูก นี่ค่ะ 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 พ่อกับลูกค่ะ นี่ <laughs> ซึ่งทางร้านส่งน้องหมูมาให้ฝ้ายตัวเล็กถึง2ตัวเลยอะ เดี๋ยวแกะให้ครบดีกว่า คือในยุคที่แบบเหมือน การใช้กระปุกออมสินนะทุกคนอาจจะลืมไปนะเพราะว่ามันมีแบบ K-Bank มีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าการใช้กระปุกออมสินอะ มันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่แบบทำให้เราแบบบางทีอยากจะมีวินัยตัวเองใช่ป่ะก็แบบบางทีไปเข้ากด K-Bank โอนเนี่ยมันก็ขี้เกียจอะไรเงี้ยแล้วก็ถึงบ้านแล้วก็หยอดควักเงินในกระเป๋าก็หยอดหยอดหยอดไปอะไรเงี้ย บางทีแกะออกมาโอ้มันได้เยอะนะ <laughs> อันนี้น่ากลัว คือสายแบ๊วๆก็มาสายนี้นะคะสายโหดๆก็มาทางน้องหมูซอมบี้ได้นะคะ <laughs> ใครแกล้งน้องใครแกล้งซึ่งตัวใหญ่นี่ไฟชอบมากไฟชอบมากขอบคุณมากๆที่ส่งมาให้กันนะคะไฟชอบมากๆไฟจะเก็บเงินนะคะแล้วไฟก็จะเอาไปทำหน้าใหม่ <laughs> พูดเล่นค่ะซึ่งเอาจริงขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ส่งมาให้ฝ้ายกันในวันนี้นะคะที่ฝ้ายรีวิวให้กันในวันนี้ทั้ง6ท่านนะคะก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นของที่แบบคือไม่ใช่เขาขายเล่นๆนะเขาตั้งใจขายของดีจริงๆนะคะซึ่งทุกร้านนะคะฝ้ายก็จะแปะหมุดเอาไว้ให้ทุกคนค่ะก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะก็ไปกดช้อปปิ้งช่วยซื้อช่วยอุดหนุนกันได้นะคะทุกร้านนะคะซึ่งคลิปนี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะฝ้ายก็จะกลับมารีวิวน้ำหอมแล้วนะคะคลิปนี้นะคะได้ทำก็เหมือนแบบเป็นการแบบให้ตัวเองรู้สึกกลับมาได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะแม้ว่าสถานการณ์รอบข้างเนี่ยจะไม่แบบเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็จะ keep reviewing ต่อไปนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ